ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กดกิ่งเพื่อแจ้งเตือนครับผมอ๋ออย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ FC ครับมื้อนี้ สร้างอุดสิพากับยายตาดำสิพาไปตากอากาศบางปูครับไปตากอากาศบางปูเบิ่งนกครับน้ำแมลงสวัสดี FC นะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปใส่มือเนี่ย
ก็สิไปย่างตากอากาศแต่ข้าจ้ะให้เบิ่งมีนกบ่
ครับมื้อนี้มาอย่างขึ้นหลี
มาส่งของ
ให้ขึ้นหลีมาส่งได้บ่มื้อนี้เอาอีเขียวออกมาครับมื้อนี้ฝนตกพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันเลยครับไปจะพาไปเบิ่งตากอากาศบางปู หาหมอกลับรถก่อน
ไม่ได้ไปโดนแล้วเนาะ
เพราะว่าไม่ได้ไปโดนแล้ว ตากอากาศบางปูฝนตกเล่นๆ
แม่
กลับรถนี่ได้ป่าวะคือเขาห้ามกลับ โอ้กระสันมันก็ต้องเดินไปกลับใต้สะพาน สี่แยกเทพรักษ์คน
เขาหา
ลักไก่บ่ลักไก่บ่ลักไก่ยังไงวะ พี่น้องนิสัยบ่ดี
อะไร
ครับผม มาถึง ใส่ก่อนนะฮะตำรวจบ่ ให้บ่เท่า ถึงตำรวจแล้วครับกำลังสิยูเทิร์นรถครับผม เดี๋ยวถ่าจักน้อยครับใกล้ถึงตากอากาศบางปูแล้วครับบ่ฮู้ว่าเขาจะเปิดหรือบ่นะ เพราะว่าเมื่อนี้ฝนมันตกแล้วครับ ฝนมันตกสิพา FC ไปเบิ่งนก นกนางนวลถึงฤดูกาลก็มาตามฤดูกาลเป็นนกที่ อพยพมาจากเมืองนอกนะครับนกนางนวลเนี่ยครับ นกนางนวลที่อยู่ในโลโก้เสียซีซี่แหละครับนั่นแหละครับนางนวลครับเอาถ่ายจังน้อยเดี๋ยวทางอุจิพายกันไปถ่ายให้เบิ่งครับผม ดูกันเลยครับ จะไม่ใช่เถอะ
จะไปกดมันนี่จ้ะ
โอ้ยกดมันดีประสันว่า ครับอันนี้อยู่นี่ตลาดนัดใช่ครับเนี่ยตลาดนัดของกินหลายขนาดใช่ครับ
เปิดตลาดอีหยัง
ตลาดบางปู
ตลาดบางปูใหม่
บางปูครับ อยู่แถวตำรุนี่แหละครับตลาดแถวตำรุนี่แหละครับทางอุตสาหไปเบิง พาไปเบิงนกมันมีบ่ครับ ครับก็ถึงทางเขาแล้วครับ
สายหน้าสายหน้า ใส่
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ครับ มาถึงตากอากาศบางปูแล้วครับเขาบ่ฮู้เขาบ่นี่เขาเปิดบ่เนี่ยนะ
เปิด
ฮะ
เปิด เจ้าไปอยู่
เปิดกับเขาแล้วครับนี่ครับ ตากอากาศบางปูครับ นะครับ ตากอากาศบางปูครับ ไปเบิ่งนกนางนวลกันครับผมไป
อันเดียว
ที่พาไปเบิ่งครับ <laughs> โอ้อย่ามาเบิ่งรูปปั้นท้อครับ
ขนมนาง
ฮอดแล้วครับพี่น้อง นกไหลบ่ยังคักเล่นบ่ เนี่ยแต่ดำ
หลาย
ลูกไหลบ่
จ้า
ครับนกไหลครับมาฮอดแล้วเด้อครับเนี่ย เห็นนกบินแตกแซวๆเลยพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย ไป ขอไปเบิ่งกันครับ นกเยอะนกเยอะ วันนี้อยู่ตากอากาศบางปู ครับ มา ดูกันเลยครับ เป็นไงมือนี่
เขาเบิ่งนกจ้ะเห็นนก
เบิ่งไอ้นก <laughs> นกพุทธครับ
เห็นแต่นกเอี้ยง
นางนวลครับ ฟ้าครับ FC คนมาถ่ายรูปหลายหลายครับ มันหนา ครับ เอ๊ะ บรรยากาศดียังฝนตกวันนี้เนาะ
บ่ฮ้อน
มาฮ้อนครับ FC ครับ
อย่าตาเอาเบิ่งอันนี้ สีใด
โอ้ นกเยอะครับ
เดี๋ยว
นกเยอะ FC ครับ นกก็จะมาทำรังอยู่แถวนี้ครับ
หลาย
นะครับ คนก็เยอะ นกเยอะจังครับ
ย่ามาดูนก
ครับก็ เอ๊ะ หันกล้องมาเนี่ยเอ๊ะ หันกล้องมา <laughs> ดูบรรยากาศนกครับ
ฝนตกฮอตเศร้า
ดูนกนางนวล ครับ เล่นกล้องครับดู FC ครับ
โอ้ยงามแท้นกคืองามแท้
ซื้ออาหารมาเอไปซื้ออาหารมาดูครับน้ำลงก็นกก็เยอะครับ
ไปทางจังหลาย
เนี่ยครับนกนางนวลครับ นกกำลังเยอะเลยครับหน้านี้ครับ นกนี่จะมาเป็นฤดูกาลถึงฤดูกาล ถึงฤดูกาล ออกลูก เพาะพันธุ์ผสมพันธุ์ก็จะมาเนี่ยครับสายพันธุ์ของเขาครับ ครับ ตากอากาศบางปูครับวันนี้ครับนกเยอะ ครับ สุดยอดครับ นั่นนะครับทะเล สมุทรปราการครับบ้านผมก็ จะเป็นแบบนี้ครับนก ดูครับ FC ดู โอ้โห ครับ นกเยอะยังครับนางนวลครับ เอ๊ะหันหน้ามาเอ๊ะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ฮะ อย่าเพิ่งถ่ายรูปทำปกก่อน ครับดูนกครับ ไปซื้ออาหารซื้ออันนั้นมาด้วยเลย เอ๊ะไปซื้อแค่หมูมาไปเดี๋ยวนะ เอ๊ะเดินมาด้วย ยิ้มหน่อย เอ๊ะ เดี๋ยวจังหวะมาเดี๋ยว สวยเลยไปซื้อมาเร็ว นกเขาก็เล่นตัวของเขานะครับเพราะว่า เขาก็รออาหารเหมือนกัน รออาหารจากคนนะครับ ตัว โอ้โหดูครับ นะครับดูครับ เขาก็รออาหารเหมือนกันครับดูครับ ช่วงฤดูกาลจะมาผสมพันธุ์ที่นี่ครับนก เป็นนกที่อพยพมานะครับเนี่ย ครับ ดูครับ ดูฝูงนางนวล โอ้โหภาพบรรยากาศครับดูดิครับ
มันจะยืนชม
ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับผม ชอบคลิปนี้รักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม นะครับบรรยากาศ เอาดูเลยครับดูเดี๋ยวจะเพิ่งถ่ายรูปก่อน
เร็วๆที่สูงนก
จะเพิ่งให้ไปดิ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาให้เลยเอ๊ะ ครับ มาแล้วครับ เป็นฝูงครับนางนวลครับ เอ๊ะ ดูบรรยากาศครับ นี่คือสมุทรปราการบ้านผมนะครับเนี่ย ครับ สมุทรปราการบ้านผมนะครับดูครับ เดี๋ยว นะครับสมุทรปราการบ้านผมนะครับผม FC ดูกันยาวๆเลยเดี๋ยว อ้าวหนึ่งสอง ครับ
ไม่ได้
ปิดเลยนี่ถอดทำไมอ่ะแมสอ่ะ ครับ ดูนางนวลนะครับดูฟังเสียงเขาครับ ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมชอบคลิปนี้รัก <laughs> ขี้เจ้าหัวเลย เอ๋หันหน้ามาได้เอ๋ ขี้ใส่เขา
ตรง ที่ตมขามัน
ขี้นี่ขี้
เหรอ
เจ้าจะเปิดออกอย่างนั้นนะ ดูมันขี้ใส่คนนะครับ โอ้โห ดูครับ เอาโยนขึ้นเลยเอ๋โยนขึ้นสูง เอ๋โยนขึ้น นะครับเป็นนกที่อพยพมาครับนกอพยพมาตาม ธรรมชาติของเขาเขาจะเข้ามาอย่างนี้ครับ โพดเอ๋โพด
โคตรแรงลูก
เนี่ย ลูกที่ตมอยู่หัว เนี่ยนี่ไทย
นก
ครับ เดี๋ยวขอร้องแรกๆนะครับผม ชอบคลิปนี้รักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ดูครับ มาแล้วครับ ก็เชิญ FC ครับ มาเที่ยวบางปูนะครับ ตากอากาศบางปูครับเนี่ยครับถึงเวลาจะมาเป็นฤดูกาลของเขาเลยครับ โอ้โหได้เล่นกับนางนวลแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ ครับ มาแล้วครับ มาตอนเย็นๆฝนตกอย่างนี้อากาศดีมากนะครับ ก็บรรยากาศ ครับ น้ำก็ลงพอดีครับเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ สวยงามครับ ครับ โอ้โหดูครับ นกเป็นพันๆเป็นหมื่นๆตัวนะครับเนี่ยดูครับผม เนี่ยครับ ดูยายเอ๋กับนกครับ <laughs> เอ๋ ดูยายเอ๋กับนก
คนละสีเลย
หัวฟูมาเลย หัวฟูมาเลยเมียผมหัวมีแต่ขี้โคลนเลยครับ ดู ครับก็ชอบคลิปนี้รักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับ เอาเลย ครับดูกันยาวๆครับผม นี่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับผม ครับดูนางนวลครับ ครับ FC ก็เข้ามาดูเลยครับผมเนี่ย มันถึงฤดูกาลของนกที่มาผสมพันธุ์แล้วครับ โอ้โหดูดิครับเนี่ย นกเป็นหมื่นตัวแล้วครับเนี่ยช่วงหน้าฝนอย่างนี้ ฝนลงแล้วครับเนี่ยมาแล้วครับ ภาพบรรยากาศที่สวยงามครับผม ครับ กินเที่ยวแบบสบายก็จะพามาดู แบบนี้ครับถึง นะครับ ก็ดูเลยครับนะครับ นกครับ ครับ
โอ้ยนู่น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 
ดูครับดูครับดู FC ดูเป็นเรียงแถวเลยไปเอาอาหารมาอีกเอ๋ เดี๋ยวก็ไปซื้ออาหารมาอีกพอเขาได้กินอาหารเขาจะเล่นมือกับมือเลยครับเอามาใส่นี่เอ๋เอาอาหารมาใส่นี่ไป ฝากกดติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้เลยครับ นะครับ วันนี้พามาเที่ยวดูนางนวลสมุทรปราการบ้านผมเองนะครับผม ครับ ว่างๆฝนตกทั้งวันวันนี้ไม่รู้จะไปไหนครับก็เลยมาถ่ายคลิปให้ FC ดูนะครับ มาดูครับผม เขาจะชอบอาหาร เขาบินไปกินอาหารกับมือเลยนะครับเอามือไว้อย่างนี้เขาบินมากินได้เลยนะครับผมเนี่ย บินมาได้เลยนะครับเห็นไหมครับมาแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เอ๊ะใส่มืออย่างนี้เลย อ่ะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับกินอาหารกับมือเราเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ FC ครับ มาแล้วครับ ระวังไว้นี่
เอามือไว้
เนี่ยครับ เห็นไหมครับกินกับมือเลยครับผม นะครับ เล่นกับมือเรากินกับมือเราโอ้โห นกจิกมือ
สี่รอบ
เห็นไหมครับ มาแล้วครับ กระดาษทิชชู่มีไหมเอ๋ ครับนั่นนะครับ เขาจะเล่นครับเขาจะชอบเล่นเลยครับ นกเยอะครับนกเยอะวันนี้ครับ วันนี้ ฝนตกพอฝนตกเสร็จแล้วก็ บรรยากาศตอนเย็นๆนกก็เข้ามา ครับ จะเป็นช่วงฤดูการวางไข่ของเขาเขาก็จะอพยพเข้ามาจาก อันนี้ นกอพยพจะมาจากเมืองนอก ขี้นกเต็มหัว เทศกาลนก ครับ เทศกาลนกครับ โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับ
ดีนะก็ใส่เสื้อสีขาวมา
เลอะไปหมดทั้งตัวเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แล้วก็ไปซักเอาโน่นอ่ะไปนี่ก็ไปซักอะไร ที่โคลนเต็มเลยครับ เราเป็น กินเที่ยวแบบสบายแล้วก็ต้องลงทุนถ่ายคลิปใช่ไหม ครับ ครับดูครับ ในบนสะพานเล่นกับนกนางนวลโอ้โห FC
นี่ใช่ตรงนี้ใช้กล่องตัวนั้นนะ
ฮะ ตัวไหน
เอาเมื่อกี้มันเรียกอยู่เรื่องแถวกันเลยนะ
นะครับ จนช่วงเป็นช่วงเวลานกมาลงพอดี ครับ ดูภาพบรรยากาศจะสวยครับ สวยงามมาก ครับ ครับ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผม ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ครับจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่างอุ๊ดครับกินเที่ยวแบบสบายครับผมนนนะครับ นกเป็นมันหมื่นตัวครับไม่ใช่เป็นพันเป็นหมื่นหมื่นเลยนะครับเนี่ย สอง ฝากฝั่ง
นนสวย
เนี่ยครับ พอเขากินอิ่มแล้วเขาจะเรียงแถวกันแบบนี้เลย FC ดู ครับจะไม่ได้ตัดต่อเลยครับจะถ่ายให้ดู ยาวๆเลยครับผม เนี่ยครับ ดูครับเนี่ยครับ พอได้กินอิ่มกินอะไรแล้วก็จะเรียงแถว ครับน้ำก็เป็นเวลาน้ำลง ถ้าน้ำลงนี่นกเอาขี้โคลนเข้ามาด้วยนะครับเนี่ย นกเอาขี้โคลนเข้ามาด้วยถ้าน้ำลงแบบนี้นกเอาขี้โคลนเข้ามาด้วยครับ เนี่ยครับ บรรยากาศ ยาวๆ ครับ คนก็มาทำคลิป YouTube กันเยอะนะครับผมถ่ายคลิป YouTube กันเยอะนะครับ ก็เชิญ FC เชิญ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายมาทำคลิปนะครับ แนะนำ แหล่งท่องเที่ยวครับเนี่ยครับเวลานี้เขาจะ เล่นกับลมแบบนี้เอ๋โอ้ภาพบรรยากาศสวยเลยที่ย่างลมเลยครับเนี่ยเขาจะ แบบนี้เลยครับ เป็นสิ่งที่หาเจอได้ยากก็จะเริ่ม รับขอบฟ้าแล้วครับผม เห็นไหมครับ ฝูงนกนางนวลก็จะบินมาเป็นฝูงแบบนี้นะครับโอ้โห YouTube อันนี้ออกไป ครับ ก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ที่ไหนมีแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ช่างอุ๊ด ก็จะไปถ่ายทำให้ดูครับรายการกินเที่ยวแบบสบายก็จะนี่ครับฝนก็จะมาแล้วครับผมดูบรรยากาศฟ้าครึ้ม ฝนก็จะมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อากาศดีจ้ะ
อากาศดี
ไม่ร้อน ลมนิด
ครับ ดูครับดูตอนนางนวล ครับ จะรับขอบฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะลงรับขอบฟ้าดูตอนนก บินเจ้ยครับนี่แหละครับว่านกบินเจ้ยเจิดหนี <laughs> FC ดูครับ ครับตะวันก็จะลับขอบฟ้า นางนวล นกกาก็จะบินเข้ารัง ครับ อากาศก็ เป็นแบบนี้นะครับนก เยอะมาก เยอะถึงเยอะมากครับเป็นหมื่นๆตัวครับเป็นฤดูกาลครับ จะมาเป็นฤดูกาลของนกเลยนะครับผมนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับผม ครับ ที่ตากอากาศบางปูนะครับผม นี่ครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับภาพบรรยากาศ นะครับ สุดยอด ครับ จะมีทั้งขี้ทั้งอะไรขี้ เต็มเลยครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำนะครับผม ครับดูครับ คลิปนี้ก็จะให้ดูยาวๆเลยครับผม นะครับ ครับดูบรรยากาศครับ สวยมากครับ สวยมากเลยครับเห็นไหมครับ ขี้นกเต็มกล้องเลยตอนนี้ เพราะว่านกมีแต่นกทางนั้นบินอยู่บนหัวนะครับ ครับ ตะวันก็จะลับขอบฟ้าครับ สายฝนและแสงแดดก็จะ ลงแล้วครับ ตอนนี้ขี้นกเต็มหัวเลยครับ <laughs> ครับ เอ๊ะ ขี้ใส่หัวเนี่ยเห็นไหมใส่หลังเนี่ยเต็มเลย เช็ดออกหน่อย ไปซื้อไป ครับดูครับดูเนี่ยครับเวลาบินเข้ามา ท้องฟ้ากับนกนางนวลนะครับเห็นไหมครับ สมุทรปราการครับ ตากอากาศบางปูก็ ครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายให้ดูยาวๆเลยครับผมในฝั่งนี้ก็จะลง ถ้าเขาได้กินอิ่มแล้วเขาก็จะลงไปอย่างนี้ นะครับ ครับ โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับเห็นไหมครับ เป็นภาพที่สวยเลยครับผมมุมนี้ครับเป็นภาพที่สวยเลย นะครับ เป็นภาพที่สวยมากมุมอย่างนี้ครับ ครับ ฝนก็จะเริ่มลงเม็ดเป็นไปปล่อยนะครับผม กินเที่ยวแบบสบายก็ ฮะ แล้วก็กลับนะ กลับไหม
กลับเขากลับแล้วเขาปิดร้านแล้ว
คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
จ้า
เจอกันคลิปหน้าครับ
จ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขี้นกเต็มหัวละจังหวะ เจอกันคลิปหน้าครับขี้นกเต็มหัวเต็มหลังแล้วครับ ไปแล้วครับผม ครับดูก่อนครับโอ้ สวยงามมาก ครับไม่มีที่ไหนอีกแล้วเหมือนกับบ้านผมครับสมุทรปราการครับ ตากอากาศบางปูไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม